สรรเสริญพระเจ้า เราอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าทรง เปิดเผยสิ่งที่ เป็นของประทาน พระวิญญาณบริสุทธิ์แก่เรา พัฒนาเราในของประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เหล่านั้น และสำหรับบางคนที่พระเจ้าได้ กำหนดไว้ที่พระเจ้าเรียกไว้ ว่าขอพระเจ้าให้เมล็ดพันธุ์แห่งพันธกรทั้งห้าได้เติบโตขึ้นจนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาจะ เลือกที่จะเดินและเชื่อฟังพระเยซูคริสต์มากกว่าเสียงทุกเสียง ข้าแต่พระเจ้าเลยฐานเผื่อพี่น้องที่นี่ทุกคน ที่ทุกคนมีของประทานในฝ่ายจิตวิญญาณ ของประทานโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะสร้างของประทานในฝ่ายจิตวิญญาณสำหรับพวกเขาให้เติบโตขึ้น จากประสบการณ์ เพื่อจะเป็นประโยชน์ร่วมกัน เพื่อจะช่วยเหลือกันและกันเพื่อจะสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้แก่ผู้คน และถ้าคนหนึ่งคนใดที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเขาอย่างชัดเจนเพื่อจะเป็นพันธกรของพระเจ้าเพื่อจะติดตามพระเยซูคริสต์ เขาจะรู้โดยจิตสำนึกของเขาว่าพระเยซูเป็นจอมเจ้านายของเขา และเขาไม่รักสิ่งใดอีกต่อไป ขอพระเจ้าทรงโปรด เรียกและ นำเขาไปถึงเวลาของพระองค์ นำเขาที่จะมีความแข็งแรงในฝ่ายจิตวิญญาณ ที่เขาจะไม่หวั่นไหวกับมนุษย์ กับสิ่งต่างๆ กับการล่อลวง บนรากฐานที่เขาสามารถแยกแยะและวินิจฉัยว่าพระเยซูคริสต์แท้เป็นอย่างไร เพื่อเขาจะเดินติดตามพระองค์ได้อย่างมั่นคง ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ให้คนเหล่านี้ได้เติบโตขึ้นในฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อ พันธกิจในอาณาจักรของพระเยซูคริสต์จะถูกเสริมสร้างอย่างมากมาย เราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูเจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยยินดีจะมอบ ทรัพย์สมบัติของพระองค์ สิทธิพิเศษของประทานและฤทธิอำนาจของพระองค์ให้กับ เราทุกคนนั่นแหละครับ แต่พระเจ้ารออะไรรู้ไหมฮะ คุณยอมกับพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนอ่ะ คุณคู่ควรที่จะรับมันไหมอ่ะ การแสดงออกว่าคุณยอมจำนนต่อพระเจ้าในแต่ละเรื่อง มันทำให้พระเจ้าได้เห็น คุณค่าและความงดงามของหัวใจของท่าน และพระเจ้าก็จะ ประทานสิ่งต่างๆที่ล้ำค่าให้กับท่าน แต่ถ้าเราหวงแหน สิ่งต่างๆที่มันยังเป็นตัวตนของเราอยู่เนี่ย เราก็จะอยู่ที่เดิม เพราะทุกกระบวนการในการเดินกับพระเจ้ามันเป็นเรื่องของการเสียสละการจ่ายราคาการตายต่อตัวเองทั้งนั้นเลยพี่น้อง พี่น้องอยู่กับผมมาพี่น้องได้เรียนรู้ในสิ่งนี้ ว่า ถ้ายิ่งท่านเสียสละให้กับพระเจ้ามากขนาดไหน ตามที่พระเจ้าเรียกร้องเนี่ย พระเจ้าไม่เคยเป็นหนี้ท่านหรอก พระเจ้าจะให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กับท่าน แผนการที่ยิ่งใหญ่กับท่าน ถ้าเรายอมจำนนต่อพระเจ้าพระเจ้าต้องการการยอมจำนน ต่อพระองค์ในทุกๆเรื่องนะครับ ในสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องจากท่าน ให้เรายอมจำนนต่อพระองค์ ไม่ใช่การเสนอว่าเราอยากจะทำแบบนู้นหรือยอมแบบนี้ต่อพระเจ้า แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราตอบสนองพระองค์ มีคริสเตียนมากมายที่อยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะแสดงออกว่าเขายอมจำนนต่อพระเจ้า แต่เมื่อถึงเวลาบางเวลาพระเจ้าเรียกร้องบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องเปลี่ยนแปลงที่เขาจะต้องจ่ายราคาเขากลับหวงแหนสิ่งนั้นเหมือนเศรษฐีหนุ่ม พระเจ้าไม่ต้องการว่าเราจะต้องทำอะไรให้กับพระองค์มากมายแค่ไหน หรือแสดงออกว่าเราเชื่อฟังและเรารักพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน โดยปราศจาก สิ่งที่พระเจ้าบอกให้เราทำหรือสิ่งที่พระเจ้าเรียกร้องให้เราทำให้เราวางชีวิตและยอมจำนนต่อพระองค์ นมัสการพระเจ้าด้วยกัน แค่ยอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรงบัญชา ข้าขอ ทำตาม เมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัยแค่ยอมทุกสิ่งต่อพระเยซูแค่ยอมทุกสิ่ง จะเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง สิ่งใดที่ทรง บัญชา ข้าขอทำตามเมื่อรู้ว่านั้นเป็นน้ำพระทัย ข้ารักพระองค์ รักขึ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอเทิดทูนบูชาพระนามพระองค์ข้าขอ เทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญข้าขอ ชูมือ ถวายคำสาธุดี ในชีวิตนี้ข้ามีพระองค์ผู้เดียวข้ารักพระองค์ข้ารักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดดวงใจ ข้ารักพระองค์ด้วยสิ้นสุดกำลัง ข้าขอ เทิดทูนบูชาพระนามเราขอเทใจให้พระเยซูข้าขอ เทใจ ออกมาเป็นคำสรรเสริญข้าขอ ชูมือ ถวายคำสาธุดี ในชีวิตนี้ ข้ามีพระองค์ในชีวิตของเรา ในชีวิตนี้ ข้ามีพระองค์ในชีวิตของเราในชีวิตนี้ ยอมจำนนต่อพระองค์ผู้เดียว เป็นราชา พระเจ้าลูกขอยอมจำนนต่อพระองค์ในทุกๆเรื่อง ลูกขอประหารเนื้อหนังตัวเองลูกขอปฏิเสธตัวเอง ลูกขอที่จะมอบชีวิตของลูกให้กับพระองค์ เรื่องใดที่ลูกรัก เรื่องใดที่ลูกโหยหาพระเจ้าเราขอมอบ เรื่องนั้น ให้เป็นของพระองค์ เพื่อชีวิตของลูกจะเป็นของพระองค์เพื่อชีวิตของลูกจะเป็นของพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวเพื่อลูกจะเชื่อฟังพระองค์เพื่อลูกจะติดตามพระองค์อย่างไม่มีเงื่อนไข ฮาเลลูยาให้เรามอบถวายชีวิตของเรา มีเรื่องอะไรบ้างที่เรายังเก็บไว้เป็นพื้นที่สงวนสำหรับเรา พระเจ้าเรียกร้องเรื่องนั้นจากท่าน พระเจ้าขอเรียกร้องเรื่องนั้นจากท่าน เรื่องอะไร ที่เป็นเรื่องที่ท่านสงวนไว้เพื่อตัวท่าน พระเจ้ามักจะเรียกร้องในสิ่งที่มันสำคัญสำหรับชีวิตของท่าน ในสิ่งที่ท่านหวงแหนที่สุด เพื่อจะพิสูจน์หัวใจของท่านว่า พระเจ้าสำคัญกับท่านอย่างไร พระเจ้าเราขอพละกำลังจากพระองค์ ที่เราจะยอมจำนนต่อพระองค์ เริ่มต้นจากหัวใจที่เราต้องการพระองค์ หัวใจที่เรารักพระเจ้า เรายอมสละทุกอย่างเพื่อพระองค์ รับเครื่องบูชานี้ จากชีวิตของเรา รับเครื่องบูชา จากเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลู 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 ในเช้าวันนี้พระเจ้าจะ ปลดปล่อยและกระเทาะเปลือก ในของประทานของท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูคริสต์ จะปลดปล่อย การสำแดง ทะลุทะลวงให้ของประทานของท่านที่จะ เติบโตขึ้นชัดเจนขึ้นเพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ของประทานในท่านจะถูกพัฒนาขึ้น จะเติบโตขึ้น ผ่านหัวใจที่ยอมจำนนต่อพระเจ้า ผมจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ต้องการนะครับจะอธิษฐานเผื่อขอพระเจ้าทรงทะลุทะลวงใน ของประทานที่เป็นเมล็ดอยู่ที่จะเติบโตขึ้นในของประทานในชีวิตของท่านเพื่อท่านจะดำเนินตามพระเยซูคริสต์ดำเนินตามน้ำพระทัยของพระองค์ ผมได้เห็นภาพของต้นกล้าที่ผลิใบออกมา แตกยอดออกมาจากดินแล้วก็ ผมเห็นการรดน้ำ ไปยังต้นกล้านั้นนะ พระเจ้าบอกว่า ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้รดน้ำท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นผู้รดน้ำท่าน ให้พระองค์รดน้ำในชีวิตของท่านตลอด ทุกๆเวลา ต้นกล้านั้น จะเติบโต